สวัสดีครับ Gigkok Wallet Channel แหล่งเรียนรู้รายได้ออนไลน์ สำหรับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาอยู่กับ AirDrop ตัวหนึ่งซึ่งเกี่ยวกับสุขภาพในการนอนหลับ การนอนหลับของเพื่อนๆในแต่ละวันสามารถนำมาเป็นกำลังขุดเหรียญต่างๆได้ตามนี้นะ ถ้าเพื่อนๆสนใจดูแล้วน่าสนุก AirDrop จากการนอนหลับ ติดตามได้ภายในคลิปนะครับ ลิงก์สมัครอยู่ที่ใต้คลิปโอคลิปนี้เพื่อนๆกดเข้าไปที่ลิงก์ก็จะปรากฏหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการกด Start ได้เลยนะ พอกด Start นะครับ เราก็มาเลือกว่าเราจะติดตั้งแอปด้วยระบบอะไร เพื่อนๆก็เลือกระบบของการติดตั้งได้เลยเนาะ ของผมก็จะใช้เป็น Google Play ก็ทำการติดตั้งเลย ติดตั้งเสร็จปั๊บก็ทำการเปิดก็จะขึ้นมาแบบนี้แล้วก็รอสักครู่ จากนั้นเพื่อนก็กด next แล้วกด next ไปเรื่อยๆนะครับ การลงทะเบียนก็จะลงทะเบียนได้สองรูปแบบเนาะ เพื่อนๆจะกรอกเป็นอีเมลตรงนี้ หรือจะเชื่อมต่อกับบัญชี Google เลยก็ได้เนาะ ของผมก็จะใช้เป็นเชื่อมต่อกับ Google ก็กดไป แล้วก็มาตั้งชื่อ nickname ของเรา เพื่อนๆก็ตั้งไปเลยเนาะ ของผมก็จะตั้งเป็น Gigkok Wallet จากนั้นก็ทำการกด next แล้วก็กด start เลย แล้วกด continue รอสักครู่นะครับ ระบบกำลังดาวน์โหลดข้อมูลเพิ่มเติมเนาะ พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็จะเข้ามาสู่ภายในแอปแล้ว จากนั้นให้เพื่อนๆกดข้ามไปเรื่อยๆนะ ก็คือกด skip skip แล้วก็มาตั้งเวลาสำหรับการนอนหลับนะครับ ในแต่ละวันของเพื่อนๆเนาะ ให้มันได้มากกว่า แปด ชั่วโมงอะเนาะ เราก็ตั้งไว้ว่าวันนี้เราจะนอนกี่ทุ่มเนาะ เดิมๆก็คือ สี่ทุ่มถึงหกโมงเช้านะครับ เพื่อนๆก็ตั้งไปเลยเนาะ พอเราตั้งเวลาการนอนได้แล้วใช่ไหม เราก็กด save เลย จากนั้นเพื่อนๆก็กดดาวน์โหลดตัว Heat Connect ตัว Heat Connect เนี่ยครับ มันจะเป็นตัวบันทึกการนอนหลับอะแต่ไม่ใช่ตัวแสดงผลนะ ตัวแสดงผลของการนอนหลับที่เพื่อนๆเอาไปเชื่อมต่อกับ Smart Watch น่ะ มันก็ต้องใช้ของแอปนั้นๆ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้นะ ตัวนี้เป็นตัว Heat Connect ที่เราทำการดาวน์โหลดมาแล้วก็ลงทะเบียนกับ Google นะ ข้อมูลต่างๆ มันก็จะถูกส่งมาที่นี่ ในตัวของแอปที่เป็นแอปเราทำ AirDrop นะครับ ก็จะเป็นแอปนี้ แต่แอปที่รายงานนะครับ ก็จะเป็น Google Fit คือตัวนี้เนาะ เราทำการเชื่อมกันแล้วนะครับ แล้ว Google Fit ก็จะไปเชื่อมต่อกับ Smart Watch ของเรา มันก็จะทำงานตัวแอปก็จะดึงข้อมูลจาก Google Fit นะครับ ไปสรุปการนอนหลับของเราอีกทีหนึ่งว่าเรานอนหลับได้กี่ชั่วโมงอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าหากเพื่อนๆไม่มี Smart Watch ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ใช้เป็นการนอนหลับโดยที่เพื่อนๆไม่เล่นมือถืออีก คือระบบเขาจะจับสัมผัสกับหน้าจอของเพื่อนๆน่ะ เพื่อนๆตั้งเวลานอนหลับไปแล้วใช่ไหม ถ้ามีการเล่นหน้าจออยู่ คะแนน AirDrop ตรงนั้นอ่ะทำได้ เจ็ด ชั่วโมง ก็จะได้ AirDrop สำหรับ เจ็ด ชั่วโมง ทำได้ หก ชั่วโมง ห้า ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง ก็จะได้ AirDrop ตามชั่วโมงนั้นๆเนาะ พอเรากดดาวน์โหลดไป เราก็ทำการติดตั้งเลย จากนั้นเราก็เข้ามาตั้งค่าการเริ่มต้นการใช้งานเนาะ เราก็อนุญาตการนอนหลับของแอปนะครับ ก็คือการเชื่อมต่อให้เข้าถึงกันได้นั่นเองเนาะ จากนั้นนะครับ ระบบก็จะให้เราตั้งค่าเป็นมาตรฐานของแต่ละวันในหนึ่งสัปดาห์เนาะ ก็คือจะเริ่มวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเท่าไหร่เพื่อนๆก็ตั้งไปเลย ให้มันได้มากกว่า แปด ชั่วโมงเนาะ แล้วในส่วนของวันเสาร์ถึงวันอาทิตย์ก็เหมือนกันนะครับ แต่ในทุกๆวันนะครับ เขาจะมีการ confirm อีกทีหนึ่ง เพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามาแก้ได้ในภายหลัง แต่ในการ setup ทำให้เป็น standard นะครับ ก็ทำแบบนี้ได้เลยเนาะ จากนั้นก็กด save บันทึกการตั้งเวลาการนอนหลับได้เลยเนาะ แล้วเราก็ next ไปเลย เขาก็จะมี reward ให้เราเลยครั้งแรกนะครับ เพื่อนๆก็กดเคลมไปเลยเนาะ มันก็ได้ของต่างๆเหล่านี้ อันนี้คือกล่องของขวัญที่เราจะได้ตอนช่วงสมัครใหม่เลยนะครับ เราก็จะได้เป็น เอ็น เอฟ ที เนาะ จากนั้นก็กด next เลย แล้วก็กดเคลม พอเราเข้ามาตัวนี้นะครับ ก็จะมาอยู่ในส่วนของเกม ในส่วนต่างๆนะ เดี๋ยวผมจะไล่มาตั้งแต่ข้างบนนะครับ อันแรกนะครับก็คือตั้งค่า ถ้าหากเพื่อนๆไม่ต้องการเสียงนะครับ ก็ปิดได้เลย หรือต้องการจะแก้ชื่อก็แก้ตรงนี้ได้เลย ส่วนตรงนี้นะครับ ก็เป็นช่องทางการติดต่อนะ เขาก็จะมีกลุ่มชุมชนสื่อโซเชียลต่างๆ ให้เพื่อนๆติดตามข่าวสารได้ที่นี่นะ ก็คลิกเข้าไปได้เลยนะ ถ้าอยากจะเข้าไปดูในส่วนของตรงไหนนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของตรงนี้นะครับ หีบสมบัตินะ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็คือเราจะต้องเข้ามากดเคลมนะครับ จากที่เราได้อัพเลเวลไปแล้วนะ ตอนนี้คือผมก็อยู่ที่เลเวลสิบเนาะ ก็มีกำลังขุดต่อวันนะครับ ตามนี้เลยนะ ในส่วนของเหรียญทอง อัญมณีสีเขียว อัญมณีสีม่วงนี่นะครับ เอาไว้สำหรับอัปเกรด เอ็น เอฟ ที เนาะ แล้วในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็นเหรียญที่ชื่อว่าเหรียญ Sleep นะครับ ก็เป็นโทเค็นที่เป็นเหรียญคริปโตในอนาคตที่สามารถซื้อขายกันได้เนาะ เป็นในส่วนของ Chain Soul นะ แล้วในส่วนของตรงนี้ก็คือเวลาที่เราสะสมได้มาเนาะ จากนั้นเราก็สามารถกดเคลมได้เลยเนาะ แล้วเหรียญของเราก็จะถูกเก็บเข้ากระเป๋านะครับ จากนั้นเราก็ปิดไป ในส่วนของมงกุฎก็เป็น shop นะ เป็นโปรโมชั่นในขณะนั้นนั่นเองเนาะ เพื่อนๆสามารถซื้อได้ในราคาตามนี้เป็นเงินบาทไทยเนาะ แล้วมันจะมีกระเป๋าอยู่ตรงนี้นะ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันหายไปไหน เมื่อวานที่ผมเล่น มันจะมีกระเป๋าตรงนี้ให้เรากดเข้าไป พอเรากดเข้าไปนะครับ เพื่อนๆก็กด Add Wallet ไปเลย ทีนี้ให้เพื่อนๆใช้กระเป๋าเวฟสามนะ ที่เป็น Chain Solana ของผมใช้เป็น Phantom นะ ถ้าหากเพื่อนๆยังไม่มีกระเป๋า Phantom ของ Solana นะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิป เพื่อนๆก็ทำการดาวน์โหลดไปได้เลยนะ แล้วเราก็มากดรับที่อยู่กระเป๋า Chain Solana ตรงนี้ไปนะ Copy ไปเลย แล้วก็เอามาวางที่ตรงนี้นะครับ พอวางเสร็จปั๊บ เพื่อนๆก็กด next ไปเลย พอกด next เสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะบอกว่าเราได้เพิ่มที่อยู่กระเป๋าไปแล้ว ตัวนี้นะครับ มันเพิ่มได้ครั้งเดียวนะ มันแก้ไขไม่ได้ ฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องมีกระเป๋าที่ชัดเจน เพราะว่าเขาจะส่งเหรียญ Sleep เข้ากระเป๋า Phantom Chain Solana นั่นเองเนาะ จากนั้นเพื่อนๆก็กดต่อไปเลยนะ แล้วมันก็จะแสดงจำนวนเหรียญตรงนี้เนาะ ว่าตอนนี้คือเรามีเหรียญอยู่เท่าไหร่ จากนั้นก็กดโค้ดไปเลยนะ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็น ranking เนาะ เป็นอันดับว่าเพื่อนๆอยู่อันดับที่เท่าไหร่ ก็ปิดออกไปเลยนะ ทีนี้เรามาดูในแต่ละส่วนนะครับ ในส่วนแรกตัวนี้ก็เป็นตัวกาชา ก็เป็นเหมือนซองขนมที่เราเปิดแล้วเราได้การ์ดออกมา เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ อันนี้คือฟรีนะครับ เขาจะมีให้เราทุกๆแปดชั่วโมงเนาะ เพื่อนๆก็เปิดเลย เปิดซอง ก็จะได้เป็น เอ็น เอฟ ที ตัวนี้ พอเราได้เสร็จปั๊บเราก็ปิดไปเลย ตัวนี้มันมีขายด้วยนะ คือเราจะต้องมาซื้อเพชรนะครับ เพื่อนๆลองกดเข้าไปดูนะ นี่นะครับ ราคาที่อยู่ข้างล่างก็เป็นราคาเงินบาทนะครับ คือมันชำระผ่านตัว Google Pay เลยเนาะ คือเราไม่ซื้อก็ได้ เราก็เล่นฟรีไปเรื่อยๆเนาะ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น เอ็น เอฟ ที ของเราทั้งหมดนะ เพื่อนๆก็ได้มานะครับ ก็ลองกดเข้าไปดู การอัปเกรดนะครับ ก็ใช้ตัวที่เราฟาร์มได้อะตอนนี้คือมันขาดอัญมณีสีม่วงอยู่ เจ็ด อันนะครับ เพราะมันใช้ร้อยหนึ่งเนาะ ถึงจะอัปเกรดได้ มันก็จะมี skill ตามนี้เลยนะ เอ็น เอฟ ที ที่อยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายธาตุนะ ซึ่งเยอะมากๆเลยนะครับ ประมาณ เก้า ชนิดนะครับ แล้ว เอ็น เอฟ ที พวกนี้เอาไปทำอะไร ก็เอามาเล่นนะครับ มันจะมีเกมให้เราเล่นอยู่ จะมีด้วยกัน สอง เกมเนาะ เกมแรกก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นการต่อสู้นะ พลังของเราที่มีอยู่นะครับ ที่ใส่ไปเต็มอัตรานะ มันได้พลังการต่อสู้ สามร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งฝั่งตรงข้ามนะครับ เขามีพลังเยอะกว่านะ สู้ไปก็แพ้นะครับ อันนี้เราก็รู้อยู่แล้ว ก็ไม่ต้องสู้ก็ได้เนาะ เดี๋ยวเรารออัปเกรด เอ็น เอฟ ที เราก่อนเนาะ พอเราต่อสู้ชนะใช่ไหมครับ เราก็ได้รางวัลแบบนี้อ่ะ ก็คือเป็นเหรียญพวกนี้นะครับ ทุกๆครั้งที่เราชนะนะ แต่ถ้าเราไม่ชนะเราก็ไปอัปเกรด เอ็น เอฟ ที ของเราให้มีค่าพลังที่สูงกว่าฝั่งตรงข้ามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการต่อสู้อีกรูปแบบหนึ่งเนาะ การต่อสู้อีกรูปแบบนึงนะครับ เพื่อนๆก็กดเข้าไปที่ Play เลยนะ จะเป็นเหมือนการผ่านด่านนะ กดเข้าไปอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆก็เลือกไปเลย อันนี้ก็เหมือนกันนะ คือค่าพลังเราน้อยกว่า สู้ไปก็แพ้นะครับ แบบนี้เราต้องไปอัพ เอ็น เอฟ ที ให้มีค่าพลังสูงกว่าฝั่งตรงข้ามก่อนเนาะ มันถึงจะเล่นชนะได้นะครับ แล้วในส่วนของตรงนี้นะครับ เป็นในส่วนของที่เพื่อนๆจะต้องเข้ามาเช็คอินทุกวันเนาะ เวลาที่เพื่อนๆตั้งไปอ่ะสำหรับการนอนนะครับ มันก็จะได้ของตกแต่งในห้องนอนตรงนี้เนาะ เป็นเตียง เป็นที่นอน เป็นนู่น เป็นนี่ เป็นนั่นในแต่ละวันเนาะ ซึ่งผมก็เล่นมาสองวัน ห้องก็ยังโล่งๆอยู่นะ ทีนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเสียงดนตรีในการนอนหลับตรงนี้ได้นะ เป็นเสียงดนตรีที่เราสามารถเอาเปิด เพื่อการผ่อนคลายในการนอนหลับที่ง่ายขึ้นเนาะ เพื่อนๆสามารถจะเลือกเป็นดนตรีชนิดไหนประเภทไหนก็ได้เนาะ ซึ่งมันจะมีสองรูปแบบนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาเลือกได้เลยตามที่ชอบเนาะ ดนตรีทั้งหมดที่อยู่นี้นะครับ จะเป็นดนตรีผ่อนคลายสำหรับการนอนหลับ ฟังปุ๊บหลับง่ายหลับสบายทั้งคืนไปเลย สุดท้ายนะครับก็จะเป็นในลักษณะของการเชิญเพื่อนนะ กลางวันก็ตามนี้เลย เพื่อนๆก็กดลิงก์นี้ไปแนะนำเพื่อน โอเค หลักการคร่าวๆนะครับ รูปแบบการทำงานของเจ้า AirDrop ตัวนี้เนาะ ก็ประมาณนี้เพื่อนๆก็ทำกิจกรรมต่างๆ เข้ามาเล่นเกมเพื่ออัพเลเวลให้มีกำลังขุดที่สูงขึ้น และยังเป็นการควบคุมการนอนหลับของเพื่อนๆด้วยนะ เพื่อนๆจะได้มีโปรแกรมแต่ละวันว่าวันนี้เราจะนอนตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง ฉะนั้นมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ เพราะว่าในขณะที่เพื่อนๆนอนหลับ สามารถได้รับรางวัลจากการทำ AirDrop นี้ไปด้วย ผมก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ก่อนที่จะจากกันไปสำหรับคลิปนี้ ผมก็ฝากกันเพื่อนกดติดตามเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิป การแนะนำการสร้างรายได้แบบนี้ออกมาเรื่อยๆ อย่างสม่ำเสมอ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ